ชีวิตฉันนั่นมีหมาพาไป
พูดอะไรเหมือนครูเป็นหมาโกเด้น
ครู ทำไมโรงเรียนเราจื้นจังเลย
โรงเรียนเราชื่ออะไรนี่
ฮะ
โรงเรียนของเราชื่อโรงเรียนอะไร
หนองหานหล่มวิทยา
หน่อยมั้ง พ่อเป็นตาเจ้งคักแท้ ทั้งหมดแถวตรง ก่อนจะเข้าโรงเรียนต้องท่องบทอาขยัน
หนูไม่ขยันค่ะครูวันนี้หนูรู้สึกขี้เกียจหนูไม่ท่องได้ไหมคะ
อาขยัน
อ๋อ นึกว่าอาขยัน
ว่าตามครู
เดี๋ยวก่อนครูไปสแตกอะไรมาอะไรติดปากมึง มึงไม่จักเซ็ตปากอีปอบที่ลาประแดกไม่เย็นไม่จักเซ็ต อาขยันท่องอาขยันตามคุณครู
ค่ะ เมื่อนาน
เมื่อนั้น
เท้าสามนไปเสียสวนจนเสียมหาย
เอ้า ทำไม ถึงเสียมหายล่ะครู
เราไปกลมัน
อ๋อเท้าสามนไปเสียมเสียจนเสียมหาย
นางมนทามาด่าจนอยากอาย
นางมนทามาด่าจนอยากอาย
ว่าทำไมมึงไม่เมียนเอามันมา
ว่าทำไมโอ๊ยทำไมจะพากูทำแต่นาอยู่เรื่อยเลยบทอาขยันน่ะ
อ้าวเช็คชื่อก่อนอ้าวหายไปไหนสองคน
ค่ะ
เด็กชายทาม
ครับ
เพื่อนเธอไปไหนสองคนเด็กชายตั้มไปไหน เด็กชายตั้มเด็กชายฟอสนี่ขาดประจำเลยนะอ้างแต่
ไม่รู้หรอกครูช่วงนี้มันพูดยาก
พูดยาก
พูดยาก
หมายถึงอะไร ใคร
มันพูด
หมายถึงอันนั้นแหละ แมงเข้าตาใครมุมนั้น
เอาท่ามมันคือผู้บ่าวมึงแท้
อุ้ย
อีหามึงมาเป็น
แมนอยู่บ่สู
เขามากับไผล่ะนั่น
กลัวแม่
แม่นี่หลีบักตั้มเด้นั่น
เออบ่แมนดอกอุ้ยบ่แมนจะไปหาว่าครู
เด็กชายตั้ม
ครับครู
มานี่
มันบ่แมนดอก
โรงเรียนไหนเขาเรียกเอาตีนเรียกเด็ก
โอ้ย มือไม่ว่าง
มึงไม่ว่างมึงก็สมุดควักสิ
ตายแล้ว ฉันเลยหนาวหมอกเลยทีนี้
มันแมนอยู่บ่สู
ว่าจังไดครับครู
ขาดโรงเรียนอีกแล้ว ใครบอกให้ขาดทำไมไม่รายงานครูประจำชั้นก่อน
มันแมนอีหลีติ
รายงานอีหยังเขาล่าละแหม่
ลากับใคร
ล่าก็พออ่อนละเนาะ
อีหลี
ผอ.ไหน
พออ่อนนก
แล้วไป ดีนะไม่โทรลากับผอ.เขต
แต่ว่า
ใครพ่อเขต
ทิดหลอด
ที่หลอดลาไม่ได้คากาศน้ำไก่
เขาลาแล้วช่างเขาเถอะ
อุ้ยคือแต่ละตัวมึงแต่ท่าวิหา
ไอ้ตั้ม
เฮ้
อย่าไปวุ่นวายกับเขาเขาลาแล้ว
เจ้ามาเด้อไผเจ้าเว้าดู
มาเรียนหนังสือ
เจ้ามาเด้อไผเจ้าเว้าดู บางทีมันเป็นไผ
สิมาอยู่ไหนกับอายอยู่นี่ท่าม
เดี๋ยวให้ครูถามด้วย เด็กชายตั้ม
ครับครู
ให้ครูถามหน่อย
ว่ายังไงครับ
คืนเท่าไหร่
ขึ้นอีหยัง
เอาครูจะออฟ
โอ้
ครูขา
เออ
กำลังหนาซื้อหนังวันเจ้าบอกว่าบักนาแล้วแล้วนี่มันเป็นไผ
ตอนนี้บอกจะสั่นจังสีได้ท่าม หูยบอกว่าคนนี้เป็นไผ
ไผ
คนนี้คือแฟนไม่อาย ฟังดีๆเด้อแฟนไม่อาย
ตายบ่อยปอบมึง
มันที่ตนมันแท้
คือจังแม่งกอกกินอ้อยไผสิมามักกับหมองมึงอยู่นี่
น้ำนายังโตนั่น ไอ้บ่เอาดอก เบิ่งทั้งหน้าเจ้าของแน่แต่งตัวกับเป็นตะเขียดเบิ่งแต่งมาอย่างแต่งมาอย่างจังสิฮะไผที่กล้ายางน้ำ เตี้ยกะเตี้ย
วาย
โอเค วันนี้เลิกเรียน
เอา
และกิโลกับปาน เบิ่ง คุณครู
จะไปไหน
ฟังนะครับ
เออ
ท่ามฟังเด้อ เนี่ยแฟนอาย รอกะรอ สูงกะสูง ขาวกะขาว และที่สำคัญเด้อคุณครู เพีย
เอ้ย มึงจะไปให้ทำไม มึงใส่มาทำไมสูทดำน่ะอีควาย
เออใช่
ผมบ๊อบเลยนะ กูว่าเป็นบักจกซิ่ง ผู้ให้คือหมาเนี่ยใครจะมามักมึงมึงใส่มาทำไมสิ้นไหมน่ะมึงใส่แล้วมันไม่คือสิ้นไหม มันคือฐานอัดก้อน อีควาย
แล้วกูงงไปหมดเลย
บ่ว่าอะไรหรอกไอ้ป้าเข้าป่าไปหายางห่างคุณ อยู่น้ำท่ามีหยังพาแต่หาแต่กับปอมอยู่เบิดมืออยู่
เลิกเรียนเลิกเรียนกูจะไปกันห้าง
จะได้บ่ดีครู
ลาเดี๋ยวแต่มึงสนใจให้มึงเมียไปนั่นให้ลูก
สิพาไปหาไหม อย่าให้อย่าให้เสื้อกู อย่าให้ เดี๋ยว
เบิดแล้ว
บ่เป็นหยังกูสิพาไปหาเอาไหม
ก็ทะลุหูเบิดแล้ว
เขาว่ามึงหนาขึ้นแง่ซื้อดอก
ว่า
อืม
ตลกอกหัก คนหักสะบัดหน้านี้ เก่งบนเวทีเหตุยังมีคนหัวเราะแต่ชีวิตจริง ความหักมันทิ่มลงคอจบการแสดงแล้วเนอ ขอลง ไปนั่ง ห้อง ให้
สู้ กูสิพาไปมวนไม่ต้องสนใจภาษาผู้ใต้ขอเสียงแดนเซอร์หน่อยเร็ว ฝนตกลงมาปล่อยปล่อยเดือนสามคอยย้อยหำดอ กม่วงขึ้นฮอดผู้สาวเคยควงไปอยู่เมืองหลวงตั้งแต่ปลายปี ก่อนเคยเก็บดอกกระเจียวด้วยกันฝนโปรยปีนานอยู่ที่หัวเนื้อ ดอนดอกกระเจียวเขียวแดงอ่อนสอนเอาดอกอ่อนๆมาลวกกินกับปนเอาดอกอ่อนๆมาลวกกินกับ ปน
ขอเสียงผู้สาวหน้าฮ้านแน่ครับ
หนีไปหมดเป็นแมงกี่โนนอยู่ใส่แล้วนออุ่นหนีไปหมดเป็นแมงกี่โนนอยู่ใส่ละนออุ่นหรือแม่คุณมีบุญทรงอยู่มีสุขผู้รวยย้ำผู้เคยบอกเคยอวยมาหาลืมหัวหน้าบอลที่เฮาเคยเกี่ยวดอกกระเจียวมาเลี้ยวหาเจ้าสีแดงสีขาวบ่ค่อยเข้ามาเกี่ยวย้ำฝนเที่ยวกระเจียวทรงยิ้มก็ค่อยเจ้าอยู่รอนางลานดินแดนข้าวเหนียวไม่ดอกกระเจียวบ่เดียวคืนบ้านเฮาลืมแล้วบ่หัวหน้าป่าคอยซุบเสาดอกกระเจียวสีขาวเจ้าเคยฝากอายยามแลง ไปท่าแป้งตกแต่งทรงผมเลยบักอุ้มมาซองไปท่าแป้งตกแต่งทรงผมเลยบักอุ้มมาซองเขาทำน้องไปลองไม่แล้วของลืมสู่เอาหลังเอาใจตั้งคิดต่อล้อหายย้ำเดินไก่หัวหน้ายังเคยเบาแนมหาเจ้าบ่ดึกเงาจากหน่อยเห็นก็บอกกันหน่อยตอนเงาเยยอยู่รอทางเห็นดังแล้วลืมทางเคยเที่ยวโอ้ไม่ดอกกระเจียวคงลืมท้องนาเราแล้วหรือไร ไอ้คอยน้ำตาที่ไหลอยากหูเจ้าอยู่จังใดจดหมายบอกมาหา แน่ ไปแว่อยู่ใส่นอน้องไปแว่อยู่ใส่นอน้องไอมาของจ๋าน้องคือเก่าป้าดอกกระเจียวอ่อนแต่เจ้าละเจ้ายืนเศร้าอยู่ผู้เดียวนี่ดอกกระเจียวละหาคนเป็นคู่ ป่านนี้ โชคตัวอยู่ใส่ น้อง
โอ้ขากระซัง มวนอย่างเดียว
ให้กำลังใจกูนะเซียว
นี่กระเป๋าเหลียงกินแล้วพอจะเลิศเนี่ย